ร้องเพลงเล่นสักเพลงหนึ่งนะ
ขอมันๆเลยนะ
เดี๋ยวค่อยกลับ จ้ะ ชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
สะ ชื่อจิ้มจีจ้า
แล้วคนนี้ละจ๊ะ
จิ้มจิ๋ม เฮ้เฮ้
หากมีเวลามาเยี่ยมบรรณาบางนะพี่นะ
จ้า
อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมังคัง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดังทุ่มเงินเป็นละตั้งแล้วก็ยังไม่ได้ตัวได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง
เออ
อย่าลืมป่าละทุ่งที่กินผักบุ้งแกงถั่ว เจอสาวงามสองอย่าไปลองตามัวไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินแล้วได้เท่าไรแล้วพี่ ลงมาป่ามีพ่อของพี
เราพ่อระบายเวียว
่บดหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนาช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ
โอ้
อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่อย่าพายิ่งงามกลับไม่ยามนับใจ
นี่นะ
หากพามาได้
ไงนี่
แต่อย่าให้สวยเกิน
แหมบรรยากาศในเมืองเนี่ย มันช่างสดใสอะไรแบบนี้
เก็บเงินแล้วได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป่ามีพ่อของพี่บนหา
ใจเย็นๆไปเลย
เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนาช่วยส่งเข้ามาล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่อย่าพายิ่งงามกลับไม่ยามน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน
ว้าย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 ดูดูดูผู้ชายผู้ชายมาเต็มเลยนะ
โอ้โห โอ้โห
ผู้ชายผู้ชายมาเต็มบ้านเลย
แม่เมื่อแทนที่จะวิ่งหนีวิ่งใส่
ว้ายผู้ชายว้ายผู้ชายเต็มบ้านเลย
แม่ช่าง ไพเราะน่าสนอจริง ฟังแล้วน่าก็ยิง ไพเราะ
พ่อกูเฒ่าแล้วขอให้พ่อกูก่อนเถอะ
ใครเนี่ย
เด็ตามคิวสิ
เอาก่อนเลยพ่อเอาก่อนเลย
แม่ช่างไพเราะ สนอจริงฟังแล้วก็ยิ่งไพเราะ ร้องเพลงก็เพราะฟังเพลิน
ขอบใจนะที่ชม
ช่างงามเหลือเกินคิ้วโกง
โอ้โห สะอ่อนก็เก่ง
ว่าไปเลย
แม่เสียงกังวาน หวานแววงามจริงนะ แม่แวว แหวนมอง
สวยมากสวยกันทั้งครอบครัว เฮ้ย
เนี่ยถ้ารู้แบบนี้ลาอาจารย์มาตั้งแต่อายุสิบห้าแล้ว
นั่นเด็ทำไมผู้หญิงอู้อูนแค่ในเมือง
นั่นเลย
เมื่อฟังเจรจา จากใจ
ทำไมวันนี้กูเล่นลิเกกูต้องยืนแบบนี้
ทำไมล่ะ
ทำไมล่ะ
เนาะ
ทำไม
ทำไม
กูอายเขา
ลายกางเกงเหมือนลายกระเบื้องเนาะ
ฟังเจรจา จากใจ ว่าของผู้ชายแปลกหน้า
โอ้
ไม่ต้อง
อย่าตบแรง
ช่างเอ่ยเจียง
ถึง
แม้เจรจา ไม่ปลาด ทางประสงค์
อยากยิ้มกลับแล้ว
ไม่คิดที่จะไขว่คว้า พวก รวมวง
ทำไมฉันน่ะแย่เลย
ไม่ดังซะแล้ว
หมด หมดไฟ
อย่างนี้ต้องเก็บไว้ในสำนักอย่างเงี้ยต้องเก็บไว้ในสำนักสำหรับไว้ซักกระโปรงกระโปรง
เฮ้ย
เรื่องซักเก็บไว้ก่อนเถิดเรื่องซักเอาเก็บไว้ก่อนเถิดกูเคยแต่เปิดกระโปรงกระโปรง
สู้เขาลุด
มึงไม่น่ามึงยาวเหมือนดังกับเกียร์ใบหน้ามึงยาวเหมือนดังกับเกียร์ใครเล่าจะเทียมึงหลงมึงหลง
ถึงหน้ากูยาวเหมือนดังกะเกียถึงหน้ากูยาวเหมือนดังกะเกียจะค่อยค่อยเกียมันก็ลงมันก็ลง
ลงยากซะด้วย ต้องลาดหลายขันเลยกว่าจะลงมึงเนี่ย
ว่ากูไม่ใช่ขี้